ฉะนั้น เวลาที่จะประสงค์ให้คนอื่นรักษาศีลเนี่ยเราต้องชี้ให้เห็น ลักษณะของศีลว่าศีลมีลักษณะเป็นอย่างไรเป็นกุศลอย่างไรแล้วก็โทษ ของความทุศีลแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยมัน มีลักษณะอย่างไร เนี่ยคนจึงจะมีฉันทะในการที่จะรักษาศีลและที่สำคัญก็คือว่า คนบ้านนอกของเราเนี่ยมันรักษายากหนึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับการทำมาหากินด้วยครับ
อืม
นะครับเพราะว่าใครก็ตามที่มันรักชีวิต
ครับ
ประสงค์ให้ชีวิตได้มีความสุขความสบายเนี่ยมันก็จะรัก มีการแย้งเสมอว่าถ้าไม่ฆ่าจะได้กินหรือถ้าไม่ทำ แบบนี้จะได้กินหรืออย่างเงี้ยปลาในนาเราก็มี
อดตาย ครับ
ไก่ในเล้าเราก็มีหมูก็มีอะไรก็มีจะเลี้ยงไว้ทำไมไม่ใช่เลี้ยงไว้ไถนานะจะว่าอย่างนี้นะ
ครับ จะเลี้ยงไว้ทำไม
<laughs> ก็เลี้ยงไว้กินนั่นแหละบางทีถึงขนาดกับอย่างนี้นะฮะผมเคยไปเทศน่ะอ้าวแล้วข้าไปถวายพระพระกินไหมล่ะ
กิน
อ้าว
ถ้าไม่รู้กิน
นั่นแหละมันก็ต้องมีเหตุผลนะครับคือจะเอาพระเป็นเพื่อนเองเนี่ย
อ๋อจะเอาครับ
ถึงขนาดมีคำพูดอย่างนี้ครับว่า บาปอยู่ที่คนทำก็แหละกรรมอยู่ที่คนกินเนอะหาเพื่อนหาเพื่อน
โยนบาปให้เราโยนกรรมให้เราเส้นนี้
อ่ะ กรรมให้เราบาปอยู่ที่คนทำกรรมอยู่ที่คนกินเขาจะพูดในลักษณะแบบนี้แต่จริงๆแล้ว
ครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกัน
เออ
นั่นแหละบาปก็อยู่ที่คนทำนั่นแหละกรรมก็อยู่ที่คนทำนั่นแหละ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับจะมาให้ว่าคนกิน
แสดงว่าจะหารสอง
หารสอง
อ๋อ
ก็คือถ้ามาถวายพระเนี่ยก็คือพระต้องรับกรรมด้วยนะแต่ผมรับบาป
ฮะ เออ
ในลักษณะแบบนี้
ก็ยังเข้าใจบาปกับกรรมมันคนละอย่างอีก
ยังเข้าใจไปอย่างนั้นอีกครับ
อ๋อพระอาจารย์ลองอธิบายบาปกับกรรมหน่อยนิดหน่อยสักหน่อยหนึ่งครับอาจารย์
คำว่าบาปตัวนี้เนี่ยนะครับจริงๆมันความหมายมันกว้างกว่ากรรมอยู่ครับอย่างเช่นในส่วนของโลภะเกิดขึ้นเนี่ยนะคิดที่จะ ลักทรัพย์อะไรต่างๆนี้จิตมันเป็นอกุศลเป็นบาปแล้วครับ
ครับ
แต่มันยังไม่สำเร็จเป็นกรรม
ครับ
ยังไม่สำเร็จเป็นกรรมต่อเมื่อมีการไปลักไปขโมยเนี่ยนะครับไอเจตนาที่เกิดจากการลักขโมยล่วงกรรมบท
อืม
อย่างนี้ถึงจะเข้าถึงความเป็นกรรมฉะนั้นไอ้คำว่าบาปเนี่ยมันจะกว้างกว่าคำว่ากรรมนะ
คำว่าบาปก็คือจิตที่เป็นอกุศลทั่วๆไปทุกอย่างก็เป็นบาปทั้งหมด
ครับครับ ครับเกิดขึ้น ใช่
เป็นจิตที่เป็นบาป
เป็นจิตที่เป็นบาปเป็นจิตที่ไม่ดี
แต่ถ้าเกิดจะเป็นกรรมที่เรียกว่า เป็นอกุศลกรรมได้เนี่ยที่จะเข้าถึงความเป็นอกุศลกรรมได้เนี่ยต้องเป็นกรรมที่ครบองค์
ครับ เข้าถึงความเป็นกรรม
ครับ
นะเป็นกรรม
ความส่งผลนำเกิดส่งผลไปนู่นไปนี่ได้
ใช่ บางทีก็ไม่ท่านก็ไม่ได้พูดถึงว่าต้องครบองค์อาจารย์คือแค่เป็นแค่อกุศลที่อย่างเช่นอ้าวจะฆ่าสัตว์แต่ไปทำมันแข้งหักขาหักมันก็ถึงความเป็นกรรมแล้วมันก็มีผลเหมือนกันแต่มันให้ผลหลังจากเกิดมาแล้วมันไม่สามารถจะให้ผลนำเกิดได้คือไอ้คำว่ากรรมตัวนี้คือมันต้องสามารถที่จะ
ครับ
ทำผลที่เป็นวิบากให้เกิดขึ้นได้ จะเกิดขึ้นในฐานะที่นำปฏิสนธิหรือว่าเกิดขึ้นหลังจากเกิดมาแล้ว
ครับ
ก็แล้วแต่
ครับ
นะครับแต่ว่าในส่วนของความเป็นบาปเนี่ย มันไม่แน่นอนว่ามันจะทำผลให้เกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นคิดแบบโลภธรรมดาปกติเนี่ยมันไม่มีผลกำลังมันอ่อนนะฮะโลภะธรรมดาโทสะธรรมดามันอ่อนอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีผลแล้วครับเพราะมันไม่เข้าถึงความเป็นกรรมอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
นี่คือในส่วนของชาวพุทธของเราก็จะสับสนนะเรื่องบาปก็ดีเรื่องกรรมก็ดีและคำว่ากรรมตัวนี้โดยมากก็จะเข้าใจว่า เป็นอกุศลอย่างเดียวแต่จริงกุศลก็เป็นกุศลกรรมได้เหมือนกันนะครับเพราะมันจะต้องมีผลที่เป็นสุขที่น่าปรารถนาให้เกิดขึ้นในอนาคตในลักษณะแบบนี้งั้นเรื่องของการ รักษาศีลเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ยากอย่าว่าแต่โยมเลยแม้แต่พระเราเองก็ทำได้ยากเหมือนกันถ้าไม่เห็นประโยชน์แล้วที่สำคัญก็คือใจจะต้องมุ่งถึง ธรรมที่ขั้นสูงยิ่ง เป็นเบื้องต้นเลยท่านดูมาเหมือนแผ่นดินเนี่ยต้นไม้ทุกชนิดอะไรต่างๆเนี่ยที่จะงอกขึ้นได้ก็ต้องอาศัยแผ่นดินกุศลและธรรมที่จะมีขึ้นได้ที่สูงยิ่งกว่าศีลไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสมาธิหรือว่ามรรคผลนิพพานที่เกิดขึ้นได้เนี่ยก็ต้องอาศัยในส่วนของศีลนะครับ จะขาดเลยไม่ได้ครับเพราะถ้าว่ายังกายวาจายังไม่สามารถที่งดเว้นอะไรต่างๆได้เนี่ยไอ้ความสำรวมมันไม่มี
ครับอาจารย์ ครับ
ใจยังหยาบอยู่แสดงว่ากิเลสมันยังไหลเชี่ยวอยู่ในขันธสันดานนะครับมันก็เลยไม่สามารถที่จะ ในการที่จะระงับกิเลสได้เพราะไอ้ตัวศีลเนี่ยมันระงับกิเลสอย่างอะไร
อย่างยาก
อย่างหยาบ กิเลสที่เป็นก้าวล่วงทางกายแล้วก็ทางวาจาไม่สามารถที่จะระงับกิเลสที่เกิดขึ้นในใจได้นะ
ครับ
ป้องกันไม่ได้แต่ว่าป้องกันได้สองทวารเนี่ยไอ้ในใจถึงมันจะมีกำลังรุนแรงยังไงก็ตามมันก็จะไม่ก้าวล่วงเพราะเจอศีลเนี่ยสกัดกั้นไว้ก่อน
ครับ
อย่างเช่นจะคิดจะฆ่าคนอื่นปุ๊บอ้าวเราสมาทานศีลมารักษาศีลมานะ
ครับ
อย่างเงี้ยมันก็จะกำลาบไอ้กิเลสเหล่านี้ ที่เกิดขึ้น ในใจได้นะครับฉะนั้นเรื่องของศีลเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ยาก มากๆแล้วในยุค ต่อๆไปเนี่ยถ้าหากว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่แพร่หลายในโลกนี้นะครับคนทุศีลก็จะเยอะ เพราะว่า โดย ลักษณะแล้วเนี่ย จิตใจของสัตว์ทั้งหลายนี่มีอกุศลเป็นเจ้าเรือนอยู่แล้วคือเกิดขึ้นบ่อยเป็นไปบ่อยแล้วเมื่ออกุศลเกิดขึ้นบ่อยเป็นไปบ่อยแล้วการกระทำทางกายทางวาจาหรือคิดนึกทางใจจะเป็นไปทางไหนล่ะ
ครับ
มันก็เป็นไปทางอกุศลโดยมากมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้
พระอาจารย์ลองสรุปอีกครั้งหนึ่งครับอาจารย์การที่พัฒนาไปสู่ กุศลขั้นสูงๆไม่ได้เนี่ยยังไงครับเพราะเหตุอะไรครับอาจารย์
การที่พัฒนา
ครับ
ไปสู่กุศลขั้นสูงๆไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าในส่วนของข้อมูลเบื้องต้นเนี่ย คือเรายังเข้าใจกุศลขั้นสูงยังไม่ดีพอส่วนหนึ่งนะครับและอย่างหนึ่งก็คือว่า บางคนเขาก็ยินดีในส่วนของการให้ทาน อย่างเดียวโดยมากก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งที่ทานเนี่ยก็จะเป็นอุปการะแก่การ รักษาศีลด้วยนะอย่างเช่นบางคนที่มีการสละจาคะบ่อยๆเนี่ยการที่จะไปคิด เอาของคนอื่นรักของคนอื่นเนี่ยมันก็น้อยลงนะอัธยาศัยแล้วอย่างเนี่ยปาณาติบาตก็น้อยลงไปด้วยเพราะว่าไอ้ตัวทานเป็นการอนุเคราะห์คนอื่นนะฮะ
ครับ
ใจมันที่ฝึกอัธยาศัยอะแต่ว่าการที่มันพัฒนาไม่ได้ส่วนมากก็คือ ไอ้ใจของคนเนี่ยมันไม่เห็นทุกโทษทุกภัยของการเวียนว่ายตายเกิดนะถ้าจะสรุปอย่างนี้นะ เขายังยินในการเกิดอยู่ คือให้ทานแล้วปรารถนาอะไร
สวัสดิ์ทรัพย์สมบัติไม่มีโรค
ปรารถนาอ่ะ นั่นแหละ
ลูกเต้าแข็งแรง
นั่นแหละ รูปสวยรวยทรัพย์อะไรโภคทรัพย์อะไรเทวโลกขอให้มี สามีเป็นคนดีอะไรก็ว่ากันไปก็จะปรารถนาอย่างเงี้ยคือซึ่งมันเป็นการปรารถนาธรรมที่มันเป็นไป ในวัฏฏะอยู่
ครับ
แต่ว่าไอ้คนที่สามารถจะเจริญกุศลขั้นสูงได้มันต้องเห็นโทษเห็นภัยของการเวียนว่ายตายเกิดว่าไอ้การได้อัตภาพมาอย่างเงี้ยมันไม่เป็นผลดีในการดำเนินชีวิตหรอกเพราะมีอะไรตามมาแก่ก็ตามมาเจ็บก็ตามมาตายก็ตามมาความพลัดพรากก็ตามมาโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสตามมาทั้งหมดโรคภัยไข้เจ็บทุกชนิดตามมาทั้งหมดเลยเพราะการเกิดเป็นปัจจัยแต่คนส่วนมากจะไม่เห็นนะว่าไอ้จุดเริ่มต้นของความทุกข์ก็คือไอ้ชาติเป็นทุกขานี่แหละมันเป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์
เห็นแต่ไปเห็นแต่ความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นทุกข์อย่างเดียว
ใช่
เห็นความตายเป็นทุกข์อย่างเดียว
เป็นความทุกข์อย่างเดียว
แต่ไม่เห็นความเกิด
เป็นความเกิดเป็นทุกข์
ทั้งที่แก่ เจ็บตายเนี่ยมาจากการเกิด
มาจากการเกิดเหตุมาจากตัวนี้ตัวเดียวครับเพราะถ้าไม่มีเกิดแล้วมันจะไม่แก่อะไรมาแก่แล้วครับมันจะเอาอะไรมาเจ็บมันจะเอาอะไรมาตายเลยครับเหมือนกับว่าเหล็กไม่มี สนิมมันจะมาจากที่ไหน เมื่อคุณมีเหล็กอยู่แล้วเนี่ยคุณจะบอกไม่ให้สนิมมันเกาะไม่มีทางหรอกครับ
ครับ
มันก็มานะเพราะสนิมมันอาศัยเหล็ก
ครับ
ความทุกข์นานาประการที่พระพุทธเจ้าแสดงมาทั้งหมดเนี่ยมีแต่มาจากชาติความเกิดเป็นปัจจัยทั้งหมดเลยถึงคุณจะปรารถนาเป็นเทวดาคุณก็ตายอย่างเทวดานั่นแหละปรารถนาเป็นพรหมคุณก็ตายอย่างพรหมนั่นแหละปรารถนาเป็นเศรษฐีคุณก็ตายอย่างเศรษฐีแก่อย่างเศรษฐีเจ็บอย่างเศรษฐีนั่นแหละ
ครับ
มันไม่สามารถจะพ้นไปได้เพราะว่าไอ้รูปนามขันธ์ห้ามันเป็นที่ตั้งของทุกข์เป็นบ่อเกิดของความทุกข์อยู่แล้วฉะนั้นมันต้องได้ข้อมูล ไอ้ตรงนี้นะครับ
ครับ
มันถึงจะได้ มีความรู้ความเข้าใจว่าการเจริญกุศลทุกชนิดมันจะต้องพัฒนา
ครับ
ไปสู่กุศลขั้นสูงไม่อย่างนั้นมันไม่สามารถที่จะพ้นไปจากทุกข์ในสังสารวัฏได้
ครับ
แต่ส่วนมากเขาจะมองเห็นแค่ผลนะครับ
ครับ
มองเห็นแค่ผลเวลามีคนอื่นมาทำร้ายก็ว่าทำร้ายแต่เราเบียดเบียนแต่เราใช่ไหม
ครับ
มันจะเป็นในลักษณะแบบแต่ถ้าหากว่ามีคนอื่นมาทำร้ายล่ะไอ้ความแก่มาจะไปโทษใคร
ครับ
ความแก่ปรากฏจะไปโทษใครล่ะครับเรี่ยวแรงถดถอยหนังเหี่ยวย่นผมงอกฟันหักจะไปโทษใครโทษคนอื่นไม่ได้
โทษใคร
จริงๆมันจะต้องชี้ไปที่ตัวต้นเหตุของสิ่งเหล่านี้ก็คืออัตภาพร่างกายคือรูปนามขันธ์ห้านี่แหละคุณควรที่จะอาศัยเขา ในการเจริญกุศลแล้วพัฒนาสู่กุศลขั้นสูงเพื่อความพ้นไปจาก อัตภาพแบบนี้ก็คือความพ้นไปจากทุกข์เพราะตราบใดก็ตามที่มีกิเลสอยู่นะ ไอ้การเวียนว่ายตายเกิดมันก็จะมีอยู่ ล่ำไปมันไม่สามารถที่จะพ้นไปได้นะครับ ร้องไห้แล้วร้องไห้เล่าพัดภาคแล้วพัดภาคเล่าท่านบอกว่าเลือดของคนคนหนึ่งนี่นะที่เกิดมาแล้วถูกคนอื่นฆ่าเนี่ยนะมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่แล้วก็ กระดูกของคนหนึ่งที่ตายแล้วตายเล่าเนี่ยยิ่งกว่าภูเขาเบปุระเอาแค่ชื่อเดียวด้วยซ้ำชื่อเดียวอย่างเช่นชื่อติสสะเนี่ยชื่อเดียวนะครับในสังสารวัฏเนี่ย
ครับ ครับ
พอเบื้องต้นไม่ปรากฏเห็นไหมครับพระพุทธเจ้าแสดงตรงนี้ เพื่อต้องการที่จะกระตุ้นเตือนให้สัตว์ทั้งหลาย บำเพ็ญปฏิปทาข้อปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ แม้แต่ทานศีลที่พระองค์บัญญัติขึ้นมาก็สนับสนุนนะแก่กุศลขั้นสูงนะครับ
ครับ ครับ
ท่านจะบอกว่าเวลาทำกุศลอะไรก็ตามจะเล็กจะน้อยให้ปรารถนา
ครับ
วิวัตกุศลกุศลเพื่อจะออกไปจากทุกข์ในสังสารวัฏกุศลนั้นก็ถึงความเป็นบารมีแล้วก็ถึงความเป็นอธิกุศลด้วยเป็นกุศลที่ยิ่งด้วยเนี่ย
ครับ
แม้แต่ทานที่พระองค์บัญญัติมาก็เพื่อประโยชน์มุ่งหมายเพื่อความพ้นไปจากทุกข์นั่นเองไม่ใช่เพื่อประโยชน์อะไรอื่นนะครับเป็นอย่างนี้
ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์มหาต่อภูริวัตโกนะครับ ที่ท่านกล่าวมานี้ก็ล้วนแต่เป็น เหตุเป็นปัจจัยเป็น เรื่องราวที่เราต้องเก็บไป พิจารณาพินิจพิเคราะห์ดูโยมว่าทำไงกุศลเราของเราจึงไม่มีการพัฒนาขึ้นไปมากไปกว่านี้ ต้องหมั่นตรวจสอบถามตัวเองว่าเรามีศรัทธาในพระพุทธเจ้ามากขึ้นไหมเรามีศรัทธาในพระธรรมมากขึ้นไหม หรือเรามีศรัทธาในพระอริยสงฆ์มากขึ้นและลดน้อยถอยลงไป นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ท่านทั้งหลายจะมักมีปกติสอบสวนทวนถามตัวเอง ไม่ใช่เฉยๆไปวันๆไปเฉยๆฟังก็ฟังไป ไปเฉยๆแต่นั้นเองให้ทานก็ให้ไปเฉยๆถือว่า เป็นบุญเป็นกุศลแล้วทั้งหมดอย่างนี้ไม่ได้โยม นะต้องมี อะไรหลายๆอย่างที่เป็นองค์ประกอบครับนะพระอาจารย์ครับอยากจะให้พระอาจารย์สรุปว่า ปัจจุบันนี้นะว่าวงการพระพุทธศาสนาเป็นไป อย่างไรเราท่านทั้งหลายก็เห็นกันอยู่แล้วแต่อยากจะให้พระอาจารย์พูด ให้กำลังใจกับญาติโยมในการ ดูแลคุ้มครองพระศาสนาครับอาจารย์ไม่ว่าจะ ให้กำลังใจเกี่ยวกับการเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าเชื่อมั่นในพระธรรมเชื่อมั่นในพระสงฆ์ บางทีบางครั้งคนเราเนี่ยขาดอย่างเดียวคือขาดกำลังใจ ถ้ามีกำลังใจ สักอย่างเดียวเนี่ยทุกอย่างก็สามารถสำเร็จไปด้วยดีได้กุศลทุกชนิดก็สามารถดำเนินไปได้แต่อยากจะให้พระอาจารย์พูดให้กำลังใจแก่ญาติโยมจริงๆแล้วทั้งหมดพระอาจารย์ก็ให้กำลังใจนั่นแหละแต่ว่าอยากจะให้กำลังใจอย่างไรเพิ่มเติมอีกนะครับพระอาจารย์หรือสรุปประเด็นก็นิมนต์ครับพระอาจารย์
จริงๆกำลังใจในการที่เจริญกุศลเนี่ยบางทีเราต้องหาคนที่เป็นแบบอย่างแก่เรา นะครับบางทีเราก็ต้องได้ข้อมูลจาก คำสอนพุทธเจ้าอย่างเช่นปฏิปทาที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมาเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้เรานะเวลาท้อแท้ก็นึกถึง ในข่าวที่ พระพุทธเจ้าท่านได้ตั้งปฏิฐานเพื่อที่จะบำเพ็ญบารมีช่วยสัตว์ หรือสัตว์ขนสัตว์ให้ออกจากทุกข์นะหรือว่านึกถึง ชาดกต่างๆที่ พระองค์ได้ รับความทุกข์เยอะแยะมากมายจาก คนอื่นมอบให้แต่ว่าพระองค์ก็ไม่ย่อท้อในการที่จะ บำเพ็ญบารมีในส่วน ตรงนี้เราก็ต้องนึกถึงปฏิปทาหรือว่านึกถึงปฏิปทาของพระเถรานุเถระที่ท่านบำเพ็ญประโยชน์ตน แก่บุคคลอื่น เราก็เหมือนกันสภาพร่างกายชีวิตของเราเนี่ย ที่มันจะมีค่ามีสาระขึ้นมามันไม่ได้มีค่ามีสาระในตัวของมันเองหากว่าเราไม่ทำให้มันมีสาระมันไม่มีสาระเลย นะบางทีไร้สาระไร้ค่าด้วยซ้ำนะมันเป็นในลักษณะแบบนี้แต่ที่สำคัญเราก็ต้อง หมั่นในการที่จะ ฟังพระธรรมคำสอนอยู่ ประจำอยู่เสมอเสมอ นะเวลาที่เราเกิดความท้อแท้เบื่อหน่ายเราก็นึกถึงว่า คนทั้งหลายที่เขา จะพ้นไปจากทุกข์ในสังสารวัฏเนี่ยเขาก็ มีการสร้างสมอบรมบารมีและความท้อแท้ที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจในคราวที่ปรารภกุศลเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งถ้าเราพลิกความรู้สึกได้นะครับมันก็จะเป็นปัจจัยให้เราใช้สติให้เราใช้ปัญญาให้เราใช้ ความเพียรอะไรต่างๆเข้ามาในฝักฝ่ายที่เป็นในส่วนของกุศลที่ตรงกันข้าม เหมือนกับว่าพวกอกุศลทั้งหลายเนี่ยมันก็เป็นอุปกรณ์ในการที่จะทำให้เรา เจริญกุศลได้เพราะถ้าไม่มีอกุศลกุศลมันก็ไม่มีเช่นกันนะครับมันก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้กุศลของเราเจริญขึ้นได้ทำให้เรามีความรู้สึกเข้มแข็งบางทีโบราณก็บอกว่าไอ้เหล็กที่มันจะแข็งกล้ามันต้องเป็นเหล็กที่ ผ่านไฟไอ้ทองที่มันสวยสดงดงามมันต้องผ่านอะไรครับต้องผ่านความร้อนต้องผ่านความหลอมต้องผ่านการบุการตีมันถึงจะเป็นทองที่มีค่ามีราคาขึ้นมาชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย ก็เหมือนกันการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสูงสุดโดยเฉพาะ เราสังเกตว่าพระพุทธเจ้าที่พระองค์บำเพ็ญบารมีมาแล้วประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตอย่างสูงสุดถึงความเป็นพุทธเจ้าเนี่ยก็ต้องผ่านความทุกข์นานาประการไอ้ความทุกข์ทั้งหมดทั้งสิ้นที่มันเกิดขึ้นในชีวิตขององค์พระองค์เนี่ยมันเป็นตัวทดสอบบารมีของพระองค์นะครับคราวที่พระองค์ผ่านไปแต่ละด่านแต่ละด่านนั่นแหละคือการทำให้บารมีเพิ่มพูนแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งจะเป็นในลักษณะแบบนี้ฉะนั้นค่าของชีวิต ไม่ได้อยู่ที่ ตัวของมันเองมันอยู่ที่การกระทำ ของบุคคลคนนั้นต่างหากว่าจะทำให้ชีวิตตัวเองมีค่าหรือไร้ค่าอันนี้แหละเป็นการถือเอาประโยชน์จากชีวิต ที่ไม่มีสาระไอ้คำไม่มีสาระหมายถึงว่ามันมีความแก่ความเจ็บความตายอันนี้คือความไม่มีสาระของมันแต่เราสามารถจะถือเอาประโยชน์จากมันได้นั่นก็คือเราต้อง อาศัยอัตภาพร่างกายรูปนามขันธ์ห้าในการสร้าง กุศลนี่ชื่อว่าเป็นการถือเอาประโยชน์ของชีวิตอย่างสูงสุดและอย่างหนึ่งก็คือว่าในยุคปัจจุบันวันนี้เนี่ยข่าวพระภิกษุสงฆ์เนี่ย มีเยอะแยะมากมาย นะครับ มีเยอะแยะมากมายเราก็ต้อง พินิจพิจารณาเอาว่าเราจะเอาบุคคลอื่นมาทำให้เรามีความรู้สึกท้อแท้ ในการเจริญกุศลนะเพราะถ้าว่าเราเอาสายคนอื่นมาเป็นท้อแท้การเจริญเราก็จะพัดพากจากกุศลนะชีวิตของเราก็เลยจะเป็นชีวิตที่ไม่มีค่าขึ้นมานะครับ นะอันนี้ก็ขอฝากนะญาติโยมไว้แต่เพียงเท่านี้
ก็ขอบคุณพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ขอปัญหาอีกสักนิดหนึ่งสักหน่อยหนึ่งเพิ่มกำลังใจสักหน่อย ญาติโยมหลายคนหลายท่านมีปัญหาว่า ชีวิตความเป็นจริงของเขาเนี่ยในการเจริญกุศลเนี่ยก็ในเรื่องของกิเลสของเขาเนี่ย ก็ลำบากในการเจริญกุศลก็ลำบากอยู่แล้วใช่ไหมครับอาจารย์ บวกกับต้องทำมาหากินอีกเนี่ยก็ลำบากก็ไปใหญ่อีกทีนี้ ชีวิตในภายครอบครัวเขาเองเนี่ยอย่างเช่น มีสามีก็ขาดศรัทธา หรือสามีท่านใดเป็นคนมีศรัทธาภรรยาก็ ขาดศรัทธาอีก นะครับบางคนสามีภรรยาดีลูกเต้าก็ไม่เอาอีกพระอาจารย์ขาดศรัทธาชักชวนดึงกันเข้าวัดเข้าวาลำบากทำกุศลลำบากเหลือเกิน ครับตัวเองก็ลำบากแล้วก็ จะดึงบริวารก็ลำบากอย่างนี้เนี่ยพระอาจารย์จะให้กำลังใจยังไงครับพระอาจารย์จะชี้ยังไงขอสรุปอีกสักนิดหนึ่งครับพระอาจารย์ก่อนจะจบครับพระอาจารย์
มันก็ต้องมีการชี้ให้เขาเห็นประโยชน์และอย่างหนึ่งก็คือว่า เราถ้าจะฝึกลูกฝึกหลานเราต้องฝึกตั้งแต่เล็กๆคือหัดให้เขาถ้าลูกนะถ้าลูกถ้าหลานเนี่ยนะ
ครับ
ต้องฝึกตั้งแต่เล็กๆครับให้เขารู้จักเข้าวัดฟังธรรมตั้งแต่เล็กๆให้รู้จักไหว้พระคือมันเป็นวิธีการที่จะทำให้ ใจของเขาเนี่ยรู้สึกอ่อนโยน นะให้รู้สึกอ่อนโยนแล้วก็ให้รู้สึกสละจาคะแบ่งปันตั้งแต่เล็กๆเวลาเห็นเขาไปตบยุงบี้มดบี้มองเราก็ต้อง มีการห้ามปรามเพราะลักษณะแบบนั้นมันเป็นการฝากเป็นการฝึกไอ้ความหยาบของจิตใจครับอย่าคิดว่ามันเป็นอกุศลเล็กๆน้อยๆนะฮะ
ครับ
เมื่อมันมีทำบ่อยๆจิตใจมันหยาบเมื่อจิตใจมันหยาบมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะห่างเหินจากสัจธรรมอยู่แล้วโดยปกติฮะเนี่ยเราต้องฝึกเขาตั้งแต่เล็กๆสำหรับลูกสำหรับหลานให้เขารู้สึก ให้เขา มีการฝึกในการให้การสละการจาคะการแบ่งปันการช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าตอนเช้าๆถ้าเขามาตักบาตรด้วยเราก็ ฝึกให้เขาได้ตักบาตรให้ทานให้รู้จักไหว้พระอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เป็นการฝึกอัธยาศัยของเขาอย่าไปคิดว่าหลวงพ่อตีนะหลวงพ่อตีนะบางคนชอบ บอกลูกอย่างนี้พอเห็นลูกไปวัดก็เขาเล่นซนใช่ไหมตามภาษาเด็กระวังพระตีระวังพระตี
ครับ
เขาจะคิดว่าพระนี่โหดร้ายนะ <laughs> อย่างเงี้ยคือมันเป็นการฝึกให้เขารู้สึกกลัวพระขึ้นมา
ครับ
เราไม่ได้ฝึกให้เขาคุ้นเคยคุ้นชินกันกับพระอย่างนี้ส่วนสำหรับสามีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากอาจารย์เพราะว่าเป็นผู้ที่
ครับ
โตแล้วโดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ หนักเข้าไปใหญ่
ครับ
มันก็เป็นเรื่องยากเป็นเรื่อง แม้แต่ผู้เป็นพระเองบางทีการจะชักชวนญาติพี่น้องอะไรมาเจริญกุศลนี่มัน ก็ยากพอสมควรนะครับไม่ใช่เฉพาะญาติโยมเราก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพระเหมือนกันแต่ว่าเราก็ค่อยๆแนะนำวิธีการนะอย่างเช่นการจัดกิจกรรมโน่นกิจกรรมนี่ให้รู้จัก ช่วยเหลือพระนะบางทีผมไปทำบุญที่บ้านเนี่ยก็เอามาช่วยเรียกญาติมาช่วยถือพระเวลาพิจารณาอาหารนี่มันก็เป็นการค่อยๆให้เขาใกล้ชิดกับพระได้กุศลในส่วนของเวยาวัจจะใหม่นะครับค่อยๆฝึกเรื่อยๆค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยจากกุศลแบบจะให้เขามานั่งฟังธรรมปุ๊บมารักษาศีลปั๊บอย่างเงี้ยมัน
ยาก
ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่คุ้นเคยครับมันต้องอาศัยกุศลแบบ พื้นฐานไปก่อน
ครับ
อย่างเช่นเอาญาติโยมไปวัดก็ให้สามีขับรถไปส่งนู่นนี่นั่นให้รอบ้างอะไรได้ยินเสียงพระให้พงให้พรอะไรเงี้ยก็เป็นในส่วนเบื้องต้นก่อนเขายังไม่ฟังก็ไม่เป็นไรแต่ให้เขาคุ้นเคยอย่างนี้นะเขาก็จะมีความรู้สึกดีว่าเขามาส่งภรรยาเขามาทำบุญอย่างนู้นนี่หรือว่าให้เขา ช่วยถือตะกร้าให้อะไรให้ก็เป็นการฝึกอัธยาศัยนะ
ครับ
อย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็ค่อยๆฝึกกันไป
ทีนี้วางฝั่งภรรยาบ้างครับอาจารย์พูดแต่ทางฝั่งสามีว่าสามีไม่มีศรัทธาก็ให้ภรรยาชักชวนอย่างนู้นอย่างนี้แต่ทางฝั่งสามีที่มีศรัทธาอยู่แล้วจะจูงภรรยายังไงที่ไม่มีศรัทธาบ้าง
ต้องอาศัย มันก็นัยยะเดียวกันนั่นแหละอาจารย์
ในเดียวกัน
คือนัยยะเดียวกันก็คือค่อยๆฝึกเขาให้เขาอ้าวอย่างเช่นสามีมีอุบายก็อ้าวคุณผมจะไปตักบุญตักบาตรนะคุณช่วยทำกับข้าวแบบนี้แบบนี้ให้ผมหน่อยอย่างเงี้ยคือไอการที่เขาได้ขวนขวายอย่างนั้นน่ะแล้วใช่สามีมันก็เป็นกุศลอย่างหนึ่งนะแม้แต่ไม่ได้มาถวายทานด้วยตนเองก็มันเป็นเวยาวัจจมัยบุญอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ใช่แต่ว่าส่วนมากที่มาแนะนำกันไม่ได้คืออะไร ปากนี่ไง
โอ้ปากฝ่ายหญิงก็ปากฝ่ายชายก็มือ
ครับ ด่าครับอย่างเงี้ยแล้วใครจะอยากมา <laughs> ด่า บางทีถึงขนาดบอกว่า
ว่าหม้อข้าวเลย
นั่นแหละครับมันเป็นในลักษณะแบบนี้ไปคือมันเป็นคำพูดไอ้ปิยวาจานะครับเขาก็จะมอง
พระไม่
อีกอย่างหนึ่งคือว่าเอ๊ะคนที่ไปวัดทำไมเป็นคนโทสะปากจัดจ้านอย่างนี้นะว่าเก่งด่าเก่งบนเก่งอะไรประมาณนี้นะฮะคือมันต้องเป็นอุบายในการสอนด้วยครับต้องมีอุบายในการสอนเพราะว่าคนส่วนมากมันชอบปิยวาจาใช่ไหมครับ
ปากจัดจัง ครับ
ในส่วนของสังหาวัตถุก็มีอยู่อย่างนึงคือปิยวาจาการพูดไพเราะอ่อนหวานในลักษณะแบบนี้มันก็สามารถที่จะมัดใจได้
ครับ
มันก็เป็นวิธีการนะครับฉะนั้นไอ้วิธีการที่จะให้คนมาเจริญกุศลเนี่ยมันก็ต้องฉลาดเรื่องในการชักชวนวาจาก็ต้องไพเราะอ่อนหวานวิธีการนะครับให้เขาเจริญตั้งแต่กุศลเล็กๆน้อยๆค่อยๆพัฒนาไปนะครับจนคุ้นเคยอย่างนี้
ครับ
มันมีอยู่คนคนหนึ่งที่ผมเคยไปสอนอภิธรรมที่วัดจากแดงนะครับ
ครับ
สามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ย
เป็นยังไงครับ
ตอนที่แรกเนี่ยภรรยาอยากเรียนอภิธรรม
อืม
ทีนี้ภรรยาขับรถไม่เป็น
อ๋อ
ก็ชวนสามีมา
ครับ
ทีนี้พอมาแล้วก็ไปนอนกลับไปแล้วไปนอนบ้านใช่ไหมกลับมาใหม่น้ำมันมันก็แพงก็ต้องนั่งคอย
นั่งคอย
ไปแล้วก็ไปนั่งคอยที่ไหนก็ไปนั่งคอยในห้องเรียนนั่นแหละ นั่งคอยที่หลังห้องก็นั่งคอยก็ได้ยินได้ฟังป้าดีได้ฟังภายหลังก็มีการศึกษาเล่าเรียนทั้งคู่ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอุบายไหมแต่จริงๆไม่น่าจะใช่อุบายหรอกเพราะว่าไอ้ดูสามีเขาก็ อัธยาศัยดีอะไรต่าง
คำว่าสามีภรรยาไม่เข้าวัดไม่ใช่เป็นคนไม่ดีก็รักครอบครัวนั่นแหละ
ๆครับ
รักลูกรักเต้านั่นแหละ
ครับ รักลูกรักเต้านะ
แต่ว่า ไม่ค่อยอยากจะใคร่ก้อยธรรมะธรรมโมเท่าไหร่เพราะเห็นเป็นเรื่องไม่สำคัญเท่าไหร่
ยังไม่สำคัญบางคนเขาก็มองว่าชีวิตเขาก็มีสุขดีสุขดีไม่จำเป็นต้องสนก็ได้อย่างนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งและอย่างหนึ่งก็คือว่า วัดมันก็มีหลากหลายท่านอาจารย์มันก็มีหลากหลายด้วย
ทำไมมีบางหลายมันก็หลายวัดอยู่แล้วนี่จะว่าหลากหลายอะไรอีกถ้าหลายวัดก็พอทน
มันก็มีหลากหลาย คือไอ้คำว่าหลากหลาย เข้าไปแล้วเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ปัญญาได้เหตุผลในศาสนาไง
อืม
บางวัดมันก็ได้แต่ความไม่รู้ไม่เข้าใจเพิ่ม
อืม
เติมมากยิ่ง บางวัดก็ได้เหตุได้ผลในพระศาสนาอันนี้คือคำว่า ที่นี้นะ มันก็เป็นในลักษณะแบบนี้ที่เราเห็นอยู่โดยทั่วไป มันก็เป็นในลักษณะแบบนี้เข้าใจอยู่นะไม่ต้องพูดมาก
ครับ
<laughs> อันนี้ก็ฝากไว้ เท่านี้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวติดตามอีกนะครับเกี่ยวเรื่องงานสัมมนาวินัยจะมีครูบาอาจารย์ให้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยแหละญาติโยมก็ติดตามรับฟังนะไปเรื่อยๆค่อยๆซึมค่อยๆนำข้อมูลที่ครูบาอาจารย์ให้ นะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วก็นำไปปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลสของตนนะครับอันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม
วันนี้ ก็ต้อง ขอบพระคุณท่านพระอาจารย์มหาต่อภูริวัฒโก เจ้าอาวาสที่พักสงฆ์ พุทธเมตตาใช่ไหมพระอาจารย์พุทธเมตตาทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถ้าพูดโดยสายสัมพันธ์ระหว่างท่านกับอาตมาเนี่ยก็เป็น กัลยาณมิตรเป็นเพื่อนสาธมิกกันมาตั้งแต่ ครูบาอาจารย์แรกๆเลยทีเดียวถึงจะบวชคนละอุปัชฌาย์ แต่ว่าครูบาอาจารย์ที่เป็น พระภิกษุเนี่ยส่วนมากแล้วก็องค์เดียวกันครูบาอาจารย์ที่เป็นฆราวาสส่วนมากแล้วก็คนเดียวกันนะแต่มึงว่า เวลาอยู่แล้วอาจจะต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างทำหน้าที่เพราะ ท่านและอาตมาก็มีภาระมีหน้าที่ อย่างเดียวกันก็คือประกาศคุณของพระรัตนตรัย ให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพร้อมทั้งภิกษุสามเณร ที่มาอยู่ในความดูแล ให้ทราบคุณของพระรัตนตรัย วันนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งที่ท่านอาจารย์มหาต่อได้ให้สละเวลา มาสนทนาพูดคุยธรรมะเป็นปกิณกะธรรม นะดังนั้นวันนี้ก็คงจะขอยุติการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้ บุญหนึ่งใดที่อาตมาและท่านพระอาจารย์มหาต่อมีก็ขอมอบบุญ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายขอญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงอนุโมทนา จงปกป้องคุ้มครองญาติโยมสาธุชนทั้งหลายให้ปราศจากโรคาพยาธิ โรคภัยไข้เจ็บตลอดจนถึงพยันตรายต่างๆนะที่จะมาเบียดเบียนก็ให้พินาศบำราศไป ใครที่มีสามี ให้ดีๆยิ่งขึ้นไป ส่วนใครที่ยัง ไม่ดีมาเพื่อตัวยังไม่เหมาะสมก็ขอให้กลับเนื้อกลับตัวกลับใจสำหรับลูกเต้าก็เช่นเดียวกันโยม ดังนั้นก็ขอยุติการกล่าวธรรมไว้เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญความงอกงามแห่งศีลแห่งธรรมจงบังเกิดมีแก่ ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร